สวัสดีค่ะสวนอาหารคานบุญนะคะสวนอาหารคานบุญเป็นสวนอาหารที่เน้นธรรมชาตินะคะลูกค้าคนไหนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติเป็นแบบลูกทุ่งแบบทุ่งนาเชิญที่ร้านของเราได้เลยนะคะสวนอาหารคานบุญมีอาหารหลากหลายประเภท เริ่มเปิดมาตั้งแต่ปลายปี 2539 ค่ะจนกระทั่งถึง 2564 ก็รวมประมาณ 24 ปีค่ะให้บริการลูกค้าตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีนะคะเปิดทุกวันค่ะจะปิดแค่วันแรงงานวันเดียวเท่านั้นนะคะมีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานอาหารจีนมีหลากหลายประเภทค่ะมาลองดูนะคะสำหรับเมนู signature ของร้านนะคะก็คือกุ้งเผาสดๆเลยค่ะกุ้งเราจะสั่งตรงจากผู้เลี้ยงโดยตรงเลยก็คือจากฟาร์มกุ้งโดยตรงจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเราเผาสดๆลูกค้าที่มากินกุ้งเผาของเราก็จะมีความชื่นชอบในเรื่องรสชาติของน้ำจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็คือน้ำจิ้มที่เราทำเองปรุงเองสดใหม่ทุกวันเลยนะคะเครื่องปรุงต่างๆเราจะทำวันต่อวันกุ้งสดแล้วก็ชั่งเป็นกิโลให้เห็นจะๆกันเลยว่าชั่ง1กิโลก็คือ1กิโลเลยนะคะให้เห็นกันเลยค่ะ จุดพิกัดของร้านจะอยู่ที่บ้านขามเปี้ยนะคะตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะแต่ว่าอยู่ในเขตรอยต่อของจังหวัดขอนแก่นค่ะถ้าลูกค้ามาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะจากถนนมิตรภาพตรงมาตั้งแต่ประตูเมืองขอนแก่นนะคะก็จะตรงมาเรื่อยๆมาทางอำเภอเชียงยืนเส้นกาฬสินธุ์นะคะห่างจากขอนแก่น16 กิโลค่ะถ้าลูกค้ามาจากทางจังหวัดมหาสารคามหรือว่าทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะถ้ามาถึงอำเภอเชียงยืนก็ตรงมาประมาณ12 กิโลค่ะแล้วก็มียูเทิร์นเลี้ยวเข้ามานิดหน่อยก็จะถึงร้านของเราได้เลยค่ะสวนอาหารคานบุญขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงถ้ามีโอกาสให้ลองมาแวะใช้บริการสวนอาหารคานบุญนะคะและท่านจะประทับใจในรสชาติอาหารและก็สถานที่ค่ะบรรยากาศเยี่ยมอาหารยอดอย่าลืมมาใช้บริการนะคะ